เรื่องเล่าเช้านี้ครับผู้ชมครับผมจะบอกท่านผู้ชมต้องติดตามช่วงหลังแปดโมงเพราะมีข่าวล่าสุด ที่พยายามตรวจตรวจสอบ มาอีกแล้ว พายุ
ใช่ค่ะ
มันก่อตัว อยู่ในทะเล
ค่ะ
เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำใช่ไหมน้องไบร์ท
แล้วเดี๋ยวมันจะทวีกำลังแรงขึ้นกลายเป็นพายุที่บริเวณทะเลจีน
ลูกที่แล้วคืออะไรนะ
ข่าวที่จะไต้ฝุ่นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นด้วย
โนรู
โนรู
นี่ยังไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะแต่ว่านี่มันก่อตัวแล้ว
เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงซึ่งท่านอธิบดีกรมอุตุบอกว่ามันจะก่อตัวในอีก สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าที่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางนะคะ
อืม อืม
คาดการว่าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้จะพัฒนาเป็นพายุดีเปรสชันค่ะ
อืม
แล้วมันจะเคลื่อนตัวมาทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ
อืม
แล้วก็เข้าเวียดนามวันที่ สิบสี่ ตุลา
สิบสี่ตุลาถึงสิบห้าตุลาโดยประมาณนะ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นพอเข้าเวียดนามเนี่ยจะค่อยๆอ่อนกำลังลงแถวแถวบริเวณประเทศลาวแล้วก็เคลื่อนมาเข้าไทยในสภาพที่น่าจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
คือดูตามทิศทางเนี่ยท่านผู้ชมที่เคารพ อุบล อุบล
ใช่อุบล
อุบลราชธานี
โดนที่เดิมเลย
และอีสานตอนล่างรวมถึงภาคกลางแต่มันก็พอจะมีข่าวซึ่งผลกระทบมันจะไปหนักที่ภาคใต้เพราะท่านดีบอกว่า
ค่ะ
ช่วงเวลานี้และต่อไปมันจะมีมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทย
และถ้ามวลอากาศเย็นแผ่ลงมาเรื่อยๆอะค่ะเราก็จะได้รับผลกระทบจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงลดลงนะคะแต่ภาคใต้เนี่ยอาจจะฝนตกหนักเพิ่ม
อืม หกพันล้านเห็นจะไม่พอแล้ว
อืม
ถ้าลงไปภาคใต้ด้วยเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
อันนี้เป็นความคืบหน้าที่ต้องแจ้งกันนะครับโดยชมครับหวังว่า จะบอกว่าให้มันพัดลงต่ำก็ดูจะไม่ดีกับทางใต้ใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าเข้ามาในทิศทางตามคาดเดิมมันก็จะลงที่เดิมเลยเนี่ย
ค่ะ
อุบลตอนนี้ยังจมอยู่เลยเนี่ยน้องไบรท์
ใช่ค่ะ